ขอปั๊มลม ห้าสิบ ลิตร จัดไป ตัวแรกนะครับก็เป็น เอ็ก เอ็ม สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีกำลังอยู่ที่ สาม แรงม้านะครับขนาดถัง ห้าสิบ ลิตรนะครับ แรงดันสูงสุดได้ที่ แปด บาร์นะครับ ปริมาณลมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ เหมาะกับงานอู่สีนะครับพ่นสีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ทนทานด้วย ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวฮับห้าสิบนะครับ มีขนาดถังบรรจุลม ห้าสิบ ลิตรนะครับ มีมอเตอร์หัวปั๊มสองหัวนะครับ หัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสองหัวเนี้ยก็สามารถทำลมได้ที่ สองร้อยห้าสิบแปด ลิตรต่อนาที แรงดันที่สูงสุดที่ เจ็ด บาร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับงานพ่อบ้าน ดี ไอ วาย นะครับ ตกแต่งตามคอนโดนะครับ หรือว่าห้างสรรพสินค้าที่ต้องการเสียงเงียบ รวมไปถึงอู่สีก็สามารถทำงานได้ครับ และนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับฟอร์สห้าสิบห้า ตัวนี้ก็ถังบรรจุลมจะไม่ได้ ห้าสิบ เป๊ะๆเนาะ เพราะว่าตัวนี้บรรจุอยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ แต่ฟอร์สห้าสิบห้าเนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์สองหัวนะครับ หัวหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ สองหัวนี้เนี่ยผลิตลมได้ หกร้อยแปด ลิตรต่อนาที แรงดันสูงสุดที่ เจ็ด บาร์นะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานอุตสาหกรรมเอาไปใช้กับงานอู่ก็ได้นะครับ งานพ่นสีหรือว่างานที่ต้องการลมเร็วๆ เน้นประสิทธิภาพเนื่องจากตัวนี้มอเตอร์ทองแดงแท้นะครับ ความเร็วทนทานนะครับ ปั๊มลมได้เร็วทันใจนะครับสำหรับปั๊มลมฟอร์สห้าสิบห้าตัวนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการเลือกซื้อปั๊มลมเนี่ยไม่แนะนำว่าให้ดูเฉพาะขนาดถังลมอย่างเดียวนะครับ อยากจะให้ดูกำลังมอเตอร์ รวมไปถึงปริมาณลมที่ปั๊มลมนั้นๆเนี่ยผลิตได้นะครับ เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องนั้นๆ แล้วก็เราจะได้เลือกซื้อให้เหมาะสมกับตัวเราเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานด้วยครับ